พระคาถาบทนี้มีพุทธคุณเรียกเงินเรียกทรัพย์ โชคลาภ ให้ไหลเข้ากระเป๋าดังสายน้ำหลาก เรียกเงินให้ไหลเข้าตลอดเวลา เงินทองงอกเงยไม่มีเหือดแห้ง จะค้าจะขายก็ได้กำไร จับสิ่งใดทำสิ่งใดก็ได้เงินได้ทอง หมั่นสวดภาวนาเช้าค่ำ เห็นผลดีนักแล พระคาถาบทนี้เรียกว่า พระคาถาเจริญทรัพย์งอกงาม ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ แล้วสวดพระคาถาบทนี้โดยพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สิริงนามะอัตโนสันติกัง อาคัจฉันติงนิวาเรตุง นวัตตตินิจจัง ทนังลาภังอาคัจเฉยยะ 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 สิริงนามะอัตโนสันติกังอาคัจฉันติงนิวาเรตุงณวัตตินิจจังทนังลาพังอาคัจเฉยยะ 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 สิริงนามะอัตโนสันติกัง อาคัจฉันติงนิวาเรตุง นวัตตตินิจจัง ทนังลาภังอาคัจเฉยยะ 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 สิริงนามะอัตโนสันติกังอาคัจฉันติงนิวาเรตุงณวัตตตินิจจังทนังลาพังอาคัจเฉยยะ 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 สิริงนามะอัตโนสันติกังอาคัจฉันติงนิวาเรตุงณวัตตินิจจังทนังลาพังอาคัจเฉยยะ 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 สิริงนามะอัตโนสันติกัง อาคัจฉันติงนิวาเรตุง นวัตตินิจจัง ทนังลาภังอาคัจเฉยยะ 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 สิริงนามะอัตโนสันติกัง อาคัจฉันติงนิวาเรตุง นวัตตตินิจจัง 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 ทนังลาภังอาคัจเฉยยะ